สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับดิฉันนภาพรช่างกลและพี่บิ๊กไฟว์ใจดีเช่นเคยค่ะบ้านเรายังคงต้องรับมือกับฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลยนะคะ สาเหตุที่บ้านเรายังคงต้องรับมือกับฝนตกหนักอยู่ก็เนื่องมาจากว่าร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลางเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะขณะเดียวกันค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะคะก็จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมที่ภาคกลางค่ะหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามันต่อไปขณะเดียวกันค่ะก็ยังมีอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในบ้านเราอยู่จึงทำให้บ้านเราโดยเฉพาะประเทศไทยตอนบนนั้นยังคงต้องรับมือกับฝนฟ้าคะนองแล้วก็เกิดฝนตกหนักในบางแห่งอีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลเองค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ย บ้านเราเนี่ยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยเฉพาะในกรุงเทพค่ะฝนตกนานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวแล้วก็มีน้ำรอระบายในหลายพื้นที่อีกด้วยและจากการวัดปริมาณฝนสูงสุดค่ะอยู่ที่เขตหลักสี่นะคะ 85.5 มิลลิเมตรอย่างไรก็ตามค่ะร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณกรุงเทพพอดีเนี่ยตอนนี้ก็จะเลื่อนผ่านกรุงเทพไปบ้างเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์บ้านเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลดังนั้นใครจะเดินทางนั้นวางแผนการเดินทางกันให้ดีด้วยนะคะ ส่วนบิ๊กไฟว์ใจดีในวันนี้ค่ะยังคงต้องเตือนพื้นที่ 42 จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มโดยจังหวัดที่ต้องระวังกันเป็นพิเศษค่ะโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ คือพื้นที่จะเสี่ยงต่อการเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากที่จังหวัดน่านลำปางลำพูนแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยเลยเพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นและที่หนองบัวลำพูค่ะ ส่วนคลื่นลมฝั่งทะเลอันดามันค่ะตอนนี้คลื่นสูง 2 เมตรนะคะขอให้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งต่อเนื่องไปอีก1วันด้วย ขณะที่ข้อมูลของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่าจิสด้าค่ะก็พบมีพื้นที่น้ำท่วมขังกว่า 1,650,000 ไร่จะเห็นได้จากจุดสีแดงๆนี้นะคะจะเห็นว่าในพื้นที่ของภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีนาข้าวได้รับความเสียหายกว่า 700,000 ไร่เลยทีเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะข้อมูลของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ยังคงสอดรับกันอีกด้วยนะคะพบพื้นที่น้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 9 กันยายนมีน้ำท่วมขังใน 21 จังหวัดตอนนี้คลี่คลายไปบ้างแล้วนะคะเหลือ 6 จังหวัดค่ะที่จังหวัดชัยภูมิปทุมธานีระยองจันทบุรีสระแก้วแล้วก็ฉะเชิงเทราแต่อย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ตามค่ะช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นค่ะเกษตรกรโดยเฉพาะผู้ที่เลี้ยงสัตว์ต้องระวังกันให้ดีโดยเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการน้ำท่วมขังนะคะ โดยเฉพาะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือโรงเรือนค่ะเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นั้นต้องคอยดูแลโรงเรือนของตนเองไม่ให้มีรอยรั่วซึมหรือว่าทำกำบังฝนสาดนะคะป้องกันฝนสาดเข้าสู่โรงเรือนเพราะไม่เช่นนั้นสัตว์ก็จะอ่อนแอหรือไม่ก็เจ็บป่วยได้ง่ายโดยเฉพาะสัตว์เท้ากีบค่ะไม่ว่าจะเป็นโคกระบือแล้วก็สุกรสัตว์เหล่านี้ค่ะจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคปากเท้าเปื่อยได้ด้วยนะคะ มาดูกันที่สภาพอากาศรายภาคกันหน่อยค่ะในภาคเหนือนะคะวันนี้ค่ะมีพื้นที่เสี่ยงเกิดฝนตกหนักมากในบางแห่งค่ะโดยมีฝนอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่โดยในช่วงวันที่ 10-13 กันยายนค่ะมีฝนตกหนักในบางแห่งมีฝนอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่ค่ะไปกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันหน่อยค่ะ ในวันนี้ค่ะมีฝนตกหนักมากในบางแห่งโดยมีฝนอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ 10-13 กันยายนค่ะมีฝนตกหนักบางแห่งมีฝนอยู่ที่ 60-70% ของพื้นที่นะคะ ที่ภาคกลางค่ะในวันนี้เองก็มีฝนตกหนักมากในบางแห่งด้วยมีฝนอยู่ที่ 70-80% ของพื้นที่ในช่วงวันที่ 10-13 กันยายนค่ะมีฝนอยู่ที่ 60-70% ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกกันหน่อยค่ะภาคตะวันออกเองค่ะก็มีฝนตกหนักมากในบางแห่งมีฝนอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่ในทะเลคลื่นสูง 1 เมตรนะคะ ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนตกหนักในบางแห่งมีฝนอยู่ที่ 60-70% ของพื้นที่ในทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะในวันนี้นะคะมีฝนอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักมากในบางแห่งในทะเลคลื่นสูง 1 เมตรค่ะ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลเองค่ะในวันนี้มีฝนอยู่ที่ 70-80% ของพื้นที่มีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะส่วนในช่วงวันที่ 10-13 กันยายนค่ะจะมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยมีฝนอยู่ที่ 60-70% ของพื้นที่อีกด้วยนะคะ มากันที่สภาพอากาศรายทวีปในวันพรุ่งนี้กันหน่อยค่ะโดยทวีปเอเชียเองเนี่ยอากาศดีเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นที่ปักกิ่งเองค่ะมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุดที่ 18 สูงสุด 32 องศาค่ะส่วนที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นมีเมฆบางส่วนเช่นเดียวกันค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 29 องศาที่ยุโรปที่ลอนดอนค่ะมีฝนเล็กน้อยนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 14 สูงสุด 21 องศาค่ะที่เอเธนท้องฟ้าแจ่มใสค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 19 สูงสุด 33 องศา ขณะที่ทวีปอเมริกาในวันพรุ่งนี้นะคะที่ลอสแองเจลิสค่ะมีเมฆบางส่วนนะคะอุณหภูมิต่ำสุดที่ 23 สูงสุด 37 องศาค่ะ ขณะที่ออสเตรเลียในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่เพิร์ธเองค่ะท้องฟ้าแจ่มใสอุณหภูมิต่ำสุด 12 สูงสุด 18 องศาที่เมลเบิร์นมีฝนเล็กน้อยค่ะอุณหภูมิต่ำสุดที่ 8 สูงสุด 13 องศาค่ะ และอย่างที่บอกไปค่ะที่ลอสแองเจลิสเองค่ะตอนนี้เวลากลางวันค่ะอุณหภูมิสูงกันสักหน่อยค่ะสูงถึง 37 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวจึงทำให้นักท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะออกมาคลายร้อนตามหาดทรายต่างๆนะคะหรือไม่ก็เล่นทะเลค่ะเพื่อเป็นการคลายความร้อนหลังจากที่มีคลื่นความร้อนแผ่เข้ามาปกคลุมที่ลอสแองเจลิสมลรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะและหลังจากนี้ค่ะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เองค่ะแคลิฟอร์เนียเองนั้นอาจจะทำให้มีอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรงเพราะว่า จะมีพายุเฮอริเคนค่ะที่คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งแถวแถวแคลิฟอร์เนียแล้วก็อาจจะทำให้ชาวแคลิฟอร์เนียเองต้องเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักและก็เกิดน้ำท่วมได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นภพรลมฟ้าพยากรณ์และพี่บิ๊กไฟว์ใจดีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ